นี่ค่ะเพื่อนๆคะเรากลับมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ รอบนี้เก็บไปทำแยมนะคะ แนนซี่เอาไม้ฟาดลงมาเลยนะคะ เก็บเอาไปทำแยมนะคะ นี่ค่ะแกะเอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆคะ นะเมล็ดอยู่ตรงนู้นแล้วก็ยังเหลือให้เราได้ทานด้วยค่ะตรงนู้นค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องมาคนบ่อยๆนะคะเดี๋ยวไหม้ค่ะไฟอ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะประมาณกวนไปเรื่อยๆนะคะกวนกวนบ่อยๆนะคะประมาณชั่วโมงครึ่ง ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สองชั่วโมงค่ะ แล้วก็สังเกตให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเราจะปั่นนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันชิ้นใหญ่ไหม มันเป็นเครื่องปั่นแบบด้ามจับนะคะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ พอปั่นแล้วก็จะละเอียดประมาณนี้นะคะ เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยเพราะมันหวานจริงๆค่ะหวานหวาน นะคะเพื่อนๆคะ ความหนืดประมาณนี้กำลังดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราไปบรรจุขวดแล้วถ้าเขาเย็นแล้วนะคะมันก็จะเหนียวข้นกว่านี้อีกนะคะ คือประมาณนี้กำลังดีค่ะ เดี๋ยวที่มันเปื้อนๆเราค่อยไปล้างน้ำกันนะคะ เช็ดนะคะใส่ให้เต็มประมาณนี้เลยค่ะ ปิดแน่นๆ ปิดแน่นๆ นี่ค่ะเพื่อนๆคะเราทำเสร็จแล้วนะคะบรรจุขวดเสร็จแล้วค่ะได้ทั้งหมด สิบขวดนะคะ ต้องคว่ำไว้ก่อนนะคะตอนที่เขาร้อนๆแบบนี้ให้เราคว่ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเขาเย็นแล้วเราสามารถกลับหงายขึ้นมาได้ปกติค่ะ มันจะเป็นการไล่อากาศอะค่ะข้างในมันก็จะแน่นเหมือนแบบแน่นมากเวลาเปิดนี่คือเปิดยากเลยนะคะ ไล่อากาศข้างในอะค่ะมันก็จะ เปิดค่ะ นี่ค่ะพอเขาพอเขาเย็นสักระยะหนึ่งเห็นไหมคะพอเขาเริ่มเย็นมันก็จะเป็นเนื้อ เนื้อแยมที่พอดีเลยค่ะ ข้นกำลังดีนะคะแล้วมันจะหวานมากนะคะแยมลูกพรุนเราต้อง เราต้องตัดรสด้วยมะนาวค่ะ ใช้ประมาณ สองถึงสาม ลูกคือชิมไปด้วยแล้วก็บรรจุขวดไปด้วยค่ะแล้วแต่รสชาติที่เราชอบนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ